You guys too. เดี๋ยวเช็ดเหงื่อด้วยเช็ดเหงื่อด้วย
君の虜になってしまえばきっと。
You're never too old to learn. คุณไม่แก่เกินกว่าที่จะเรียนรู้เอ้ย let's go. สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไม่เน็ตเนี่ย
ไม่ใช่
ช่อง Sunflowava ตื่นเต้นมากเพราะวันนี้พี่เนทจะสอนเอวาปั่นจักรยานนะคะ ซึ่งจะต้องบอกก่อนว่าในบ้านเอวาผู้หญิง 4 คนไม่มีใครปั่นจักรยานเป็นเลยแล้วเราก็เคยลองมาหลายรอบแล้ว
ไม่ต้องเป็นห่วงครับอ่ะจริงนะ ก่อนเราถ่ายคลิปนี้ผมเปิดใน YouTube บอกว่าวิธีสอนลูกปั่นจักรยาน ผมไปอ่านขั้นตอนว่าต้องทำอะไรบ้าง แล้วเราก็จะไล่ตามขั้นตอน
สงสารครูมาก เพราะว่าน่าจะแบบปวดหัวแล้วก็น่าจะเหนื่อยมาก
ไม่หรอกไม่ไม่
Are you sure?
I'm sure, I'm sure. แต่ก่อนเราเริ่มอย่าลืมกดติดตามช่อง Sunflowava เพราะพอถึง1ล้าน subscribe
หนูจะกระโดดร่มลงมาจากเครื่องบินค่ะทุกคน
อันนี้เขาคิดเองนะผมไม่เกี่ยว โอเค สิ่งแรกก่อนเราปั่นจักรยานเราต้องการอุปกรณ์ครบชุดเซ็ตเอามาเลย เรามีอันนี้เรียกว่าอะไรสนับแข่งสนับแข่ง กับหมวกชมพู ผมเพิ่งออกไปซื้อ ว่าไม่อยากให้เอวาแบบมีเป็นรอยช้ำ
เป็นห่วงเป็นใยกันด้วยเขิน
เพราะว่าแค่นี้ช้ำเยอะมากแต่แบบทุกคนดูเลยช้ำหายแล้วนะคะ
เอ้ย
ถ้าดูในคลิปรีวิวสกินแคร์ก็คือจะเห็นว่าช้ำเยอะมากเหมือนโดนทำร้ายร่างกาย
ท้ายสำคัญที่สุดหมวกครับ
รู้สึกเหมือนจะไปรบ
ขั้นตอนแรกตั้งใจฟังนะ เราจะไม่ได้ปั่นไม่ต้องปั่นอะไรเลย เราเลือกจักรยานเล็กไปก่อน แล้วเราค่อย graduate ให้มันเป็นจักรยานใหญ่ เอวาไม่ต้องเหยียบอันนี้ไม่ต้องเหยียบ pedal นะ แค่ทำแบบนี้ เหตุผลที่เราทำอันนี้คือ เวลาที่คุณปั่นจักรยานที่มันมีอีกสองล้อข้างๆ ที่มันช่วยมันไม่ได้ช่วยให้คุณจับการปั่นจริง ๆ เพราะว่าตอนที่ปั่นคุณต้องส่งร่างกายแต่อันนั้นมันช่วย save แล้วบางคนเขาก็ทิ้งน้ำหนักไปเลย
แล้วพี่เนทมั่นใจไหมว่าวันนี้หนูจะทำได้ภายในคลิปนี้
มั่นใจ100%อยู่กับ MyMateNate เราจะช่วยโอเคพร้อม เดี๋ยวผมจับก่อน
หนูขอนั่งหลังเลย
ไม่โอเคพร้อม นี่เริ่มขยับไปเรื่อย
สงสารคนดู
ระวังระวัง pedal นะ ตอนนี้กำลังทำดีมาก เอาสองขา นิดนึงแบบนี้ปึ๊บ แล้วก็ไปอีก ไม่ต้องทิ้งนานนะ ทีละนิดทีละน้อย แล้วเราจะค่อยๆเพิ่ม มันจะทำได้
เย้เอ้ย handshake
นางเงือกน้อยมีชั้นบนมีชั้นล่างเออเอ้ย
เอ๊ได้เลย มาทำได้ได้พลังแล้ว ตอนนี้รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
รู้สึกเก่งรู้สึกเก่ง รู้สึกเก่งกว่าพี่น้องตัวเอง
เดี๋ยวเช็ดเงินด้วยเช็ดเงินด้วย
君の虜になってしまえばきっと
นึกถึงไม่เดี๋ยวเราจะไปขิง ไปขิง
โอเค
ภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจมากเลยครับลูกศิษย์หลังจากนี้อนาคตถ้าวันไหนผมมีลูกผมก็สอนเขาได้สบายมาก
ให้ทีมสอนลูกได้ไหม
ไม่ เดี๋ยวนั่งพักก่อนกินน้ำแล้วก็เดี๋ยวค่อยลองมาใหม่เพราะสิ่งที่ช่วยสมองเราตอนที่เราเรียนอะไรใหม่ก็คือเรียนรู้บ้างผักให้มันแบบเรื่องอะไรซึมเข้าในสมองครับซึมเข้าในนี้
สมองโล่งตอนนี้คือยังไม่ตื่นเลยนะคะ <laughs> ยังหลับอยู่
โอเคพักก่อนพักก่อน ครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วเอวาทำได้ดีากโชว์ไหมอยากโชว์ไหมจักรยานเล็ก
อย ได้
โชว์ให้ทุกคนเห็นเลยจากนั้น
โอ้โห
จักรยานใหญ่ ใกล้จะถึง เขาไม่สนใจว่าจักรยานอะไรเขาแค่อยากได้ยินกันเสียงกระดิ่ง
I love กระดิ่ง
You got it. Like that. Uh-huh. Okay, start turning. Start turning. Okay. Okay, stop. Okay จักรยานใหญ่บอล
เอาเลยพี่กินเลย
โอเคจับแน่นๆถ้าเขาว่าทำตัวไม่ถูกเอาขาลง
ไป
Yep. Yep. What? ยังไม่พร้อมหนูยังไม่พร้อมใส่นี้ดีๆก่อน รู้สึกเหมือนเป็นพ่อเลยใจเย็นลูก Yep, just like that. Yep, keep turning.
I have to be on my tippy toe คือตอนนี้เอวาต้องเขย่งเพราะมันสูงมาก
เขาทำมาสักพักหนึ่งแล้วค่อนข้างมั่นใจเราจะข้ามขั้นตอนหนึ่งไปเลยไปที่อันต่อไป <laughs> มันเรียกว่า sink or swim sink or swim คือ
จมน้ำหรือว่าว่ายน้ำ
มันถึงเวลาปั่นหรือตกเน้นกระบอลจะประคอง
ซ้ายขวา
เราจะไม่ได้จับข้างหน้านะอันนี้เรียกว่า handlebar ภาษาไทยเรียกว่า
พวงมาลัย
พวงมาลัย
พวงมาลัยเอ้ยไม่ใช่
พวงมาลัย
พวงมาลัยมันของรถยนต์ของมอเตอร์ไซค์
ภาษาอังกฤษคือ handlebar. I can ride my bike with no handlebars.
I can ride my bike with no handlebars, no handlebars.
เริ่มจากข้างหน้าก่อน I'm gonna let go. I'm gonna let go. You gotta steer.
ได้แล้ว
I'm gonna let go.
นี่ ทำตัวไม่ถูกเบรกเลย
เบรกสองอันนี้ใช่ไหม
ใช่เบรกเลยมาเอาใหม่เอาใหม่ เอาไหมต้องบังข้างหน้าโอเค เอานั้นก็เอานั้นก็
อย่าไป
นี่นี่ นี่ นี่กดเบรกกดเบรกกดเบรก หนูต้องกดเบรกด้วย
อ๋อ
ไม่งั้นเน็ตกับบอลสมมติถ้าเริ่มปั่นได้เน็ตกับบอลไม่ได้อยู่ข้างๆ หนูต้องหยุดตัวเอง
อ๋อโอเคขอ
ไม่ใช่เน็ตกับบอลเน็ตกับบอล ตอนนี้รู้สึกว่าโกดังมันเล็กเกินไปแล้ว เราต้องออกถนนเพราะว่าถนนมันจะได้ตรงไป
ทุกคนตอนนี้มาถนนใหญ่แล้วนะคะ
เอ อ
เพราะว่าในโกดังพี่เนทมันต้องหมุนเยอะ แล้วก็มีกำลังใจมาทั้งบอลทั้งพี่เนทพี่ตั้มแล้วก็พี่ชาร์ปนะคะ
นี่ทำได้
ทำได้แน่นอนถ้าตกตรงนี้ก็ไม่เจ็บเพราะเป็นหญ้า
ตกยากก็เจ็บ
เจ็บเจ็บ มันก็เจ็บอยู่ดิ
มันก็เจ็บ
หวังว่าจะทำได้นะคะ อยากปั่นได้มากเลยภายในวันนี้แป๊บนึง
ไหวนะ
ได้แล้ว
เอวาต้องเลี้ยว เอวา
ทำแบบในโกดังเมื่อกี้เลย ไม่ต้องเก่ง
อย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่ง
ไม่ได้ปล่อยไม่ได้ปล่อยพี่
อย่าเพิ่งปล่อย
ไม่ไป
ไม่ได้ปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้ปล่อย
ไปไหน
เออไม่ได้ปล่อยเห็น
ไปไหน
อยู่อยู่
เอวาเอวาเหลียวอยู่
เอ อเออเออเออ
เอวาทำได้ เอวาทำได้
รู้นู่นพี่มาตั้งแต่นู่นเลยนะ
สุดยอดเก่งมาก
โอเคโอเค
โอเคแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งปล่อย
เออยังไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อย
โอเค I'm here.
เออไปดิไปดิเออไปดิไปดิไปดิ
ไปต่อไปต่อไปต่อ hold on the bump. Okay, hit the brake, hit the brake, hit the brake. เอวาทำได้ เอวาทำได้แต่ตะกล้องกำลังตายเลยตะกล้องวิ่งอยู่ พัก5นาทีเรากลับมาทำต่อ
เก่งมาก เอ้าตบมือ
ครั้งแรกว่าปั่นจักรยานครั้งแรกในชีวิตค่ะ เพราะว่าถ้าปั่นช้ามันจะตกอ่ะหนูรู้สึก
มันจะล้ม
Momentum is your friend. การเดินหน้าการขยับหน้าคือเพื่อนในการปั่นจักรยาน เมื่อไรที่ช้า มัน balance ยาก Yes. นั่นแหละเราอยู่เนี่ยเราอยู่ข้างๆแล้วดูไม่มีใครจับ ไม่มีใครจับ Okay, use your brake now. ช้าลงช้าลง Use your brake. หยุดให้ได้หยุดให้ได้หยุดปั่นหยุดปั่นหยุดให้ได้หยุดปั่นหยุดเอาขาปั่นเลยหยุดเอาขา
มันกดมันไม่หยุด
ก็แล้วพี่ปั่นอยู่
ตอนนี้ถึงเวลาระยะไกลที่สุดสักประมาณ200 เมตร แล้วตะกล้องมันวิ่งตามไม่ทันก็เลยเราจะให้
GoPro
GoPro.
There will be a miracle when you believe.
There can be miracles when you believe. พร้อมไหม
โอเค
Yep.
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
อย่าลืมอย่าลืมเพราะว่าเมื่อกี้เราร้องเพลงแล้วเราเล่น
ใช่เล่นเดี๋ยวต้องตั้งใจ
ตั้งใจมาก
ตั้งใจ
Okay, here we go. Ready?
โอเคไปไป
Yep.
ได้แล้ว
Yep. ไปได้แล้ว
โอเคไป ไป
You got it.
ไปเลย
You got it.
ไปเลย
Yes.
ไปแล้ว
Yes. Yes.
ได้แล้ว
You got it.
เฮ้ยตรงด้วย
ตรงโอเคฝึกมานานมาแล้ว
ได้
อย่าเปลี่ยนอะไร อย่าเปลี่ยนอะไรเหมือนเดิม
ค่อยๆเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิม ไปต่อ
ไปต่อปั่นต่อ
ไปต่อ ไปต่อ
ส่งมาทางนี้
Turn left a little bit.
ช่วยเบรกพี่
Okay, use your brake.
เอาขาออกขาขึ้น
Put your legs still.
ได้แล้ว
หยุดเองปั่นได้ โอ้
รอบสุดท้ายค่ะ เอวาจะปั่นให้ไปถึงสตูดิโอของ MyMateNate ให้ได้เลย ก็คือประมาณ 500 เมตร
คนเดียวไม่มีใครจับ
ใช่ 500 เมตร
ไม่จับ
เอวาทำคนเดียวหมด
อันนี้ก็คือให้คลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนที่แบบกลัวค่ะหรือว่ามันก็อยากให้ออกมากล้าทำสิ่งที่ยังไม่เคยทำแล้วก็ you never too old to learn คุณไม่แก่เกินกว่าที่จะเรียนรู้เอ้ let's go
แก้ทางกันบอลจะช่วย
ไป
เลี้ยวขวา
ไป
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เฮ้ยเฮ้ย
Hello.
Yep. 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 Don't be scared. You got it. มั่นใจในตัว Okay, stop. Use the brake. หยุดหยุดหยุด
ขาลงขาลงขาลง
Yes. ทำได้คนเดียว 100%ภูมิใจภูมิใจมาก
โอ้โห ก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะจบไว้ว่าดีใจมากๆเพราะว่าใช้เวลาไม่ถึง 3 ชั่วโมงอะทุกคนคือหลายคนคงคิดว่าเอวาจะทำไม่ได้แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นคนแรกของบ้านเลยที่ปั่นได้ถ้าพี่ออมพี่อมเอิญดูคลิปนี้อยู่ก็คือแบบน่าจะแบบรู้สึกแย่นิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวสอน เดี๋ยวสอน ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ให้เอวาด้วยนะคะแล้วก็ช่องพี่เนทด้วยแต่เยอะอยู่แล้วไม่ต้องกดหรอก
ขอบคุณครับ
เพราะถ้าถึงล้าน sub เอวาจะไปกระโดดร่มไปก่อนนะ I love you big much bye bye.